เราจะไปเคลมเขาได้
เจ้าเจ้า เองขายเลย
เชื่อมต่อบลูทูธเลยเด้อ
<laughs> โอ้ยทุกคนรอไป อันนี้คือ <laughs> ขวัญใจของเราเลยใช่ไหม
สนใจเลยวะ
รอ
โคตรเหงาเลยอ่ะ
รอกัน
โอ้
ไหน
อาจจะดังดีก็ได้นะ
เออ
รอตั้งนานไปตลาดดีกว่าไหม
เออ เก้าร้อยกว่าบาท
เท่าไหร่อ่ะ
อืมไม่นี่แม่เก้าร้อยกว่าบาท
แต่ราคาราคาเกินตัวนะ
วิแม่ดูยี่ห้อด้วย
ราคาเกินตัวนะ
ก็นั่นแหละเจ บีแอล
ยี่ห้อ
ตัวเล็กแบบพกพา
เออ นั่นแหละแล้วแม่จะไปลงคลิป
เปิดยังไงวะเนี่ย
มีดไหม
ที่แรกพ่อบอกจะเครื่องละสี่ห้าพัน อะไรประมาณ <laughs> ไม่มีเงินเหลือน้อย
ซื้อที่แรกจบแล้วเนาะ
เออ
โอ้
มีดตัดไปเลยอยากกินไปเลยนั่นน่ะ
กินเลย คู่มือ อ่าเปิดเลย
สวยนะ
เล็กมาก เดี๋ยวไปที่เป็นคนขึ้น
detail สวยนะ
เจ บี แอล นะตัวเองยี่ห้อดีนะ
เจบีแอลมัน
นะ หมุนหมุน เจ บี แอล ชัดหน่อย เออ เจ บี แอล อ่ะลองสิ
เปิดเลย เชื่อมต่อเลย
เส้นต่อดิ
ถ้าเทสลำโพงต้องเพลง แม้ว่าเด้อมันจะเป็นเบส
เหรอ
รักมากที่สุดก็คือลูก สู้ทุกวันนี้ก็เพื่อลูก แต่ไม่ได้คาดหวังอะไรจากลูก แค่อยากเห็นลูกมีชีวิตที่ดี
เสียงอะไรวะ
ขึ้น เจ บี แอล ไหม
ขึ้นขึ้นไปแล้วมัน มันก็จะเครื่องเท่านี้ก็ยังดีเนี่ยเนี่ยเท่านี้
จะหนักนะ ดอกลำโพงน่าจะใหญ่น่าจะน่าจะ เอาเรื่องอยู่
แต่ว่าพกพาง่ายนะ
เนี่ย
เพลงอะไรเนี่ย เอายังจะได้อาวิดีโอ
เออเสียงเบสนะ